โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีวันนี้ลงพื้นที่สระแก้วนะครับไปไปพร้อมกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกลาโหมนะฮะและคณะไปสระแก้วจุดแรกไปที่โรงเรียนอรัญญประเทศนะฮะเพื่อเป็นประธานประชุมหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละฮะมาตรการกำหนดเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา นายกท่านก็รับฟังบรรยายสถานการณ์ จากกองทัพภาคที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายพืชผลทางการเกษตรรวมถึงการป้องกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาตินะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญท่านผู้ชมฮะอยู่ที่ข้อเสนอของผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วครับนายปริญญาโพธิสัตว์นะฮะ ท่านผู้ว่าเสนอในที่ประชุมต่อนายกรัฐมนตรีโอ้โหหลายเรื่องเลยฮะ คือให้ควบคุมการนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาเข้ามาในไทยเพราะว่าพอเรานำเข้ามันสำปะหลังของกัมพูชาเข้ามาเยอะเนี่ยนะฮะก็ไปกระทบต่อราคามันสำปะหลังของคนไทยอย่างมากเลยครับ อีกประเด็นคือขอไม่ให้รัฐเนี่ยงดการเก็บค่าธรรมเนียมชาวกัมพูชาที่เดินทางผ่านด่านชายแดนออกนอกประเทศนะครับเพราะว่าถ้าดูข้อมูลย้อนหลังการเดินทางออกนอกประเทศไทยเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าไทยเสียรายได้จากการยกเลิกที่เก็บค่าธรรมเนียมมากถึง เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทคือถ้าจำกันได้ตอนสงกรานต์ รัฐบาลออกมาตรการคือให้พี่น้องกัมพูชาหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะเดินทางกลับประเทศต้นทางได้โดยแล้วไม่เก็บค่าธรรมเนียมเขา
ค่ะ
แล้วพอไปดูเนี่ยจำนวนเงินตรงนี้เฉพาะสงกรานต์เนี่ยเจ็ดสิบสี่ล้านบาท ท่านผู้ว่าบอกว่าเงินส่วนเนี้ยเอาไปใช้บริหารจัดการอย่างอื่นที่มีประโยชน์ได้เยอะมากเลยดีกว่าปล่อยให้สูญเสียไปนะครับ และประเด็นสำคัญท่านผู้ชมผู้ว่าเสนออีกให้ระงับความช่วยเหลือแบบที่ไทยเนี่ยให้เปล่ากับกัมพูชาในทุกกรณีแต่ครับยกเว้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม หรือความช่วยเหลืออย่างเช่นการใช้งบการสร้างสะพานให้กับโป่งน้ำร้อนเป็นต้นอันนี้ทางผู้ว่าท่านก็เสนอไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ยังไม่ได้มีรายงานข่าวว่านายกนั้นไฟเขียวเรื่องไหนบ้างนะครับ